ครับ อันนี้พี่โอมจะถ่ายข้าวเหนียวนะครับ อันนี้การนึ่งข้าวเหนียวที่ดีหรือเอ่อเป็นข้าวเหนียวที่ อันนี้อันนี้นึ่งนึ่งตั้งแต่เมื่อคืนหรือว่านึ่งตั้งแต่เมื่อเช้า
ยัง
นึ่งแต่ไม่เจ้าหรอครับ
ตอนเช้าตอน
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ
อืม
เนี่ย
ห้าโมงเช้า
สาม
นะครับ
อะฮะ
สามคาบเนี่ยเขาก็ต้อง เพราะว่าข้าวเหนียวเขานึ่งทีเดียวเขากินได้สามคาบนะครับเนาะ
อืมวิธีการแช่นี่แช่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงต้องถามคุณแม่
แต่แต่สองทุ่ม
สามทุ่มไปนะจ๊ะ
ตั้งแต่กี่ทุ่มนะครับผม
สามทุ่มจ้ะ
สองทุ่มสามทุ่มก่อนที่เขาจะเข้านอนอ่ะเขา
สามทุ่ม สามทุ่มไป
ก่อนที่จะเข้านอนแล้วทีนี้ก็เป็นนึ่งตอนประมาณ
ครับ เพราะมันเป็นข้าวเก่าเนาะ
ประมาณกี่โมงครับผม
นึ่งก็ประมาณตีห้า
หนึ่งสี่ห้า
ประมาณตีห้า
ตีห้าเขาก็ตื่นครับ
นะครับ
ห้าประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
ประมาณตีห้า
หนึ่งกึ่งชั่วโมงอ่ะอ๋อ
แล้วดูข้าวนี่ครับไม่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 แฉะไม่อะไรเลย
ครับ ครับ
ด้วยวิธีการก็คือใส่กระติบอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นใส่กระติบแบบนั้นได้ไหม
ได้
คือกระติบแบบอ่ากระติกน้ำอ่ะนะ
กะติ
ได้
ได้อยู่แต่เขา
เอา
นะครับ
ก็ต้องเอาผ้าในเขารอง
ตามใส่
โอ้ มันจะได้
มันจะอุ่นตลอด
มันจะได้อุ่น
อืมอุ่นอยู่ตลอด
ครับมันจะมันจะ
จ้ะ
อืมครับ
เก็บอุณหภูมิมันไว้มันจะอุ่นตลอด
อืม
ถ้าเอาผ้ารองหนาๆก็ยิ่งดี
อืม อืมเป็นความรู้หนึ่งอย่างนะครับผมเพราะว่า
ครับแต่มัน มันจะแห้งเนาะ
บ้าน
มันจะแบบ
บ้าน